โค้งแรกรัฐบาลนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์แล้วขอให้มีโชคมีลาภนะได้ร่ำได้รวยเดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับไปเพจ จะได้ เห็นกันทุกๆ เพจนะครับ สบายดีครับพี่น้องทั้งสปป.ลาวทุกคนนะมาพบมาพอกันคือเก่าครับวันนี้วันศุกร์ ที่สิบเก้านะครับมาเบิ่งแนวทางบ้านเฮาตำลาวนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับพี่น้องปองปายทางบ้านเฮานะครับทุกคู่ทุกคนนะมาพบมาพอกัน อ่าคือเก่าครับอ่า มาเบิ่งแนวทาง พี่น้องสปป.ลาวแล้วก็นะ เชิบเชิบเบิ่งนิดนึงครับแนวทางรัฐบาลไทยนะเพื่อสิเอาเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศนะครับมาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับในเพจอ.กรเลขเด็ด นะครับแล้วก็มีการแชร์ไปทุกเพจนะครับของอาจารย์นะเป็นเพจอาจารย์กรพารวยเพจคนดวงเฮงหกสี่อาจารย์กรพาจวดนะครับเท่านี้นะครับนะนอกนั้นไม่ใช่เพจของอาจารย์นะครับ ที่ให้แนวทางมีแค่นี้นะครับแบบเพจที่ใช้ในการไลฟ์นะครับก็จะใช้เป็นเพจนี้นะครับ เพจออกกรเลขเด็ดนะครับแล้วก็ ทักทายกันนะครับพี่น้องนะอยู่แถวใดกันบ้างน้อนะหรือเตรียมตัวไปลอยกระทง นะครับภาพชัดเสียงชัดบ่นะครับเข้ามาทักทายกันเด้อนะ สวัสดีครับ เอฟ ซี รักคุณรักสนุกเนี่ยซื้อเอียงน้อพิมพ์ซื้อให้จักน้ำได้ไปยังรักสนุกนี่นะ <laughs> มาซื้อมวลให้เจ้านะสวัสดีครับคุณเฉลิมพร น่าจะอ่านไม่ผิดเนาะ คุณ พันนีนะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะ ถูกต้องนะนะครับคุณ แล้วก็แม่บ้านดีๆรีสอร์ทแถวไหนเนาะแม่บ้านดีๆรีสอร์ทแล้วก็คุณพวงพยอมนะครับ สวัสดีครับคุณวิไล เอฟ ซี ที่อยู่ฮอลแลนด์ก็มานะครับ เป็นยังไงเนาะอยู่ฮอลแลนด์ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับอยู่ฮอลแลนด์นะครับคุณพันนี ฮอลแลนด์กระทงว่ามียากเฮ็ดเอาครับลอย ลอยในองค์ในแอ่งเอานะ ในตุ่มนะหรือในอ่างอาบน้ำกระไดเด้อพี่น้องนะ สวัสดีครับคุณ อะไรเนี่ย ไปเร็วแท้คุณณัฐยานะครับคุณณัฐยา นะครับ เสียดายนะครับขอขอโทษขออภัยรัฐบาลงวดเมื่อกี้นะครับหลักหน่วยหลักร้อยมาหมดขาดหลักร้อย <laughs> ฟันมากเลยนะ ถ้าออกสี่เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหอาจารย์ได้อยู่ประมาณล้านเศษเศษนะถ้าเป็นตัวนี้เนาะอัดหนักอยู่ ถือว่าหนัก นะแต่หลักสิบเราบรรพลาดนะครับหลักสิบไม่ ไม่มานะครับหลักสิบเป็นหก แล้วก็พลาดหลักหน่วยมามา มาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของล่างนะ เก้าเจ็ดก็เป็นห้าเจ็ดซะงั้นนะครับนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับนะ แต่งวดนี้อาจจะมีง่ายเล่นง่ายกว่าทุก งวดหน่อยนะครับ นะเพราะว่า ได้ตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะฉะนั้นให้ชุดเดียวเนี่ยก็คือ ไม่ต้องถามนะครับว่าบนหรือล่างนะนะเป็นชุดรวมเลยนะ จะได้เห็นกันแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้ชุดไหนก่อนก็ คอยตามนะครับคอยตามกันต่อไปสวัสดีครับคุณมาริวัน อ่า แต่ในห้องของอาจารย์อาจารย์ให้เป็นเป็นชุดเดียวนะครับเดี๋ยวจะคืนนี้หลังจากไลฟ์ก็จะไปให้ตัวเน้นนะครับ เน้นล่างนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบ ลอตเตอรี่ชุดใหญ่นะจำหน่าย นะครับลอตเตอรี่ชุดใหญ่จำหน่ายคือจะให้แบบนี้ ส่วนรัฐบาลก็สามารถแทงได้วันที่ยี่สิบเอ็ดมันมีอีกที่หนึ่งนะ แทงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะนอกนั้นวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อาจารย์ก็ทำสเต็ปนี้นะครับเพราะนั้นเลขที่มันมีอั้นอั้นต่างๆนี้ก็ไม่มีผลของสำหรับอาจารย์หรอกนะครับก็จะบริหารจัดการแบบนี้ในการเล่น นะครับเรารู้ว่า ลอตเตอรี่เขาจำหน่ายวันไหนชุดใหญ่ชุดห้าใบขึ้นห้าใบสิบใบ อ่าแล้วก็ออนไลน์วันไหนอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำเป็นทีละ step step แบบนี้ นะวันนี้ก็ เสียดายนะครับขอขอโทษขออภัยรัฐบาลงวดเมื่อกี้นะครับหลักหน่วยหลักร้อยมาหมดขาดหลักร้อย ฟันมากเลยนะ ถ้าออกสี่เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหอาจารย์ได้อยู่ประมาณล้านเศษเศษนะถ้าเป็นตัวนี้เนาะอัดหนักอยู่ ถือว่าหนัก นะแต่หลักสิบเราบรรพลาดนะครับหลักสิบไม่ ไม่มานะครับหลักสิบเป็นหก แล้วก็พลาดหลักหน่วยมามา มาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของล่างนะ เก้าเจ็ดก็เป็นห้าเจ็ดซะงั้นนะครับนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับนะ แต่งวดนี้อาจจะมีง่ายเล่นง่ายกว่าทุก งวดหน่อยนะครับ นะเพราะว่า ได้ตัวเดียวกันทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะฉะนั้นให้ชุดเดียวเนี่ยก็คือ ไม่ต้องถามนะครับว่าบนหรือล่างนะนะเป็นชุดรวมเลยนะ จะได้เห็นกันแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้ชุดไหนก่อนก็ คอยตามนะครับคอยตามกันต่อไปสวัสดีครับคุณมาริวัน แต่ในห้องของอาจารย์อาจารย์ให้เป็นเป็นชุดเดียวนะครับเดี๋ยวจะคืนนี้หลังจากไลฟ์ก็จะไปให้ตัวเน้นนะครับ เน้นล่างนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบ ลอตเตอรี่ชุดใหญ่นะจำหน่าย นะครับลอตเตอรี่ชุดใหญ่จำหน่ายคือจะให้แบบนี้ ส่วนรัฐบาลก็สามารถแทงได้วันที่ยี่สิบเอ็ดมันมีอีกที่หนึ่งนะ แทงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะนอกนั้นวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อาจารย์ก็ทำสเต็ปนี้นะครับเพราะนั้นเลขที่มันมีอั้นอั้นต่างๆนี้ก็ไม่มีผลของสำหรับอาจารย์หรอกนะครับก็จะบริหารจัดการแบบนี้ในการเล่น นะครับเรารู้ว่า ลอตเตอรี่เขาจำหน่ายวันไหนชุดใหญ่ชุดห้าใบขึ้นห้าใบสิบใบ อ่าแล้วก็ออนไลน์วันไหนอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำเป็นทีละ step step แบบนี้ นะวันนี้ก็ นะ จวดจ้าด นะเดี๋ยวฮานอยออกตัวไหนเนาะนี่เนาะ ฮานอยพิเศษน่าจะออกแล้วเนาะใครทราบบ้างเนาะถูกไหมเนาะ ออกตัวไหนครับทุกคน ห้าโมงสามสิบสามนะน่าจะรู้ผลเนี่ยนะ น่าจะสาม สามบนสามล่างเจ็ดสามเนาะ โอเค อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะทักทายกันแล้วแจ้งผลรับฟังหน่อยนะครับอาจารย์ก็จะมาเร็วไปเร็ว มาเร็วไปเร็วให้นะบางคนอาจจะ มีภารกิจเตรียมตัวไปลอยกระทงเนาะ <laughs> บางคนก็ยังไม่เลิกงาน นะครับนะ หกโมงนะ ก็เลิกงานนะประมาณห้าโมงนะอยู่ระหว่างการเดินทางก็แชร์ไว้ดูนะครับแชร์ไว้ดูกัน แล้วเอาไปเปรียบ เทียบชนกับสำนักอื่นๆนะแต่วันนี้นะจะให้ไปสูตรใบฟ้าก่อนนะครับใบฟ้ายังไม่ลงที่ไหนเนี่ยก็จะขอให้ใบฟ้า นะครับจำได้นะวันที่หนึ่งธันวาคมนะใครยังจำ จำได้นะครับนะหนึ่งธันวาคม ปีที่แล้วของอาจารย์มาทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ แตกดิ่งนะครับงวดนี้ มันน่ามาถึง ครบรอบของมันแล้วแล้วล่ะนะครับก็ขอดูสูตรนี้นะครับทุกคน จะได้เห็นกัน ตำไทยนะครับตำไทยเดี๋ยววันนี้ให้ดูสูตรนี้ก่อนนะครับสูตรนี้ก็ ไม่ได้ตัดนะครับจะยังจะเป็นเด่นบนล่างรวมกันอยู่นะครับนะจะ บนล่างรวมกัน นะแต่อยู่ในห้องของอาจารย์ใช้ตัวเดียวเลยนะครับในห้องไลน์นะเป็นตัวเดียวเลยนะ อันนี้ ท่านมัน ไม่ไปตามเป้ามันก็จะมาสูตรนี้ถ้ามันมาตามเป้ามันก็จะเป็นสูตรที่อยู่ในห้องไลน์นะครับบนล่างนะ นะครับนะเป็นสูตรใบฟ้าพารวยนะ อันนี้ใบฟ้านะครับเป็นของ อาจารย์เองนะ สูตรนี้เด่นสี่กับเก้า แยกไม่ออกก็ดูสังเกตเอานะครับ เออ นะครับไปตามนี้ เห็นแล้วเนาะ เขาจะไม่ทำก็ได้ไม่ได้นะครับสมาชิกก็ถามหายังตามอยู่ ถ้ามันมามันก็มาสามตัวตลอดนะครับสูตรนี้แล้วก็มาตรง งวดที่แล้วมันก็ชนกันนะครับในเจ็ดสี่ สี่หนึ่งนะเป็นเจ็ดหกหนึ่ง แต่ว่าในห้องไลน์อาจารย์จะไม่วางสูตรใบฟ้านะครับเพราะว่าจะกรองเป็นสูตรของมัน นะเป็นตัว ง่ายขึ้นนะครับ นะเป็นตัวง่ายขึ้นมักทุกตัวค่ะอ่ะลองไปดูเอาเนาะ นะครับลองไปดูเอาเดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวอาจารย์จะเอามาให้ อีกทีหนึ่งนะครับแนวทาง ล่างนะเดี๋ยวเขาจัดลอตเตอรี่ก่อนเพราะลอตเตอรี่เขาจำหน่ายพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่มี เดี๋ยวเขาจะกักไว้แพงนะครับเหมือนงวดเก้าห้านะ สตาร์ทอยู่แปดร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยเลยห้าใบ นะ ก็ได้น้อยนะครับแต่งวดเมื่อกี้เอาเยอะอ่ะ ไม่มาเลย <laughs> เอาใหม่นะครับทุกคนประมาณนี้แหละนะลองแชร์ไว้ดูเนาะเอาไป เสี่ยงทายดูอธิษฐานดูเนาะ นะ นะประมาณนี้นะครับนะขอให้ทุกคน นะโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยนะเฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับวันจันทร์เจอกันใหม่ นะวันจันทร์เดี๋ยวจะเอา สูตรล่างมาให้ดูนะครับนะเพราะว่าสูตรล่างขอเวลาสองวันนะ เพราะว่าวันอาทิตย์เขาเปิดแทงออนไลน์ไปที่หนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เป็นแนวทางลอตเตอรี่ชุดใหญ่ นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ